เขาก็หันเขาก็หัน
แต่หลังแตกก็ผิด
เขาก็หันเลย
ของอาหารโอเคพี่ไป
ลงถนนลงถนนลงถนนลงหน้าคุกลงหน้าคุก ดิบสะพานหลุย
ไม่ต้องพูดอะไรให้เพื่อนคอจุดในวะ
ไปหน้าคุกใหญ่อยู่หน้าคุกใหญ่ขึ้นข้างคุก
ขวาหลังแตกเอ้ยขวาหลังแตกขวาหลังแตก
ด้วย
เอาให้ซุนเอาให้ซุนเอาให้ซุน
วนกลับวนกลับวนกลับหน้าคุกไปหน้าคุกไปหน้าคุก อยู่หน้าคุกนะ
ซุนนะซุนนะ
โดนนาโนโดน1 เมตร
ไปแล้วมึงไม่ต้องเบรกรู้ได้ไหม
ยางยางยางหน้ายางหน้าแต่ขวาแต่ยางขวาแต่ยางขวา หน้าขวาเลยหน้าขวาเลย
ใหญ่มันขึ้นมาแล้วนะคุกใหญ่มันขึ้นมาแล้วนะ
ก็อยู่ที่เดียวกับผม
โฟกัสหอโฟกัสหอโฟกัสหอ โฟกัสหอไม่ต้องสนใจปุ๊บ
จะล่วงแล้วจะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว เฮ้ยปากเอ้ยเฮ้ยรออย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นแตกแตกนาโนแตกล่วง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 
คนเดียวไปเอาเพื่อนคนเดียว
ชุบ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 มึงต้องชุบมึงต้องชุบมึงต้องชุบเข้าไปชุบคนนึง
เราต้องชุบเร็วเร็วเร็วน้อง
ระวัง EP ระวัง EP ระวัง EP
ระวัง EP ระวัง EP
ระวัง EP ออกมาออกมา
ตรงวงแดงออกไว้พี่
มีไฟก็เล่นได้นะตรงนั้นน่ะ
มันมีเวลา
คาไฟดีมึงต้องมาคาไฟดีเล่นไปเลย
มามึงได้มาโดนจับ
ลงไปเล่นในวงฟ้าหน่อยดิลงไปเล่นในวงฟ้านี่ตรงนี้ลงนี้ลงนี้
ไอ้เพื่อนตาย
ลงไปส่วนตรงนี้ลงไปส่วนตรงนี้อย่าลงหมดเบิร์นที่เหลือเบิร์นที่
สั่งออก ตลอสั่งออกตลอสั่งออก
ดึงเพื่อนหน่อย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 
แดงเอาเพื่อนออก
แดงก่อนลงพี่ลงพี่ลงพี่
ไอ้ชุบเพื่อนมาไม่ฟังไปเอาเพื่อนออกมามึงไปเอาเพื่อนออกมา
ฟ้าอีกทีนึง
มันมีฮาคิมันต้องเล่นในฮาคิเว้ยมึงต้องเล่นในฮาคิ
ต้องเล่นในฮาคีต้องเล่นในฮาคีเล่นในฮาคี
เนี่ยถ้าเราออกวงแดงมาโดนตลอจับหมดเลยนะ
เฮ้ยมึงเอาเพื่อนคุณเหลือคนนึงมึงเอาเพื่อนคุณเหลือคนนึงใจเย็นไอ้เหี้ย
อยู่เอาเพื่อนให้หน่อยมันโดนทุกคนอยู่เนี่ย
ใจเย็นดึงเพื่อนมาก่อนเพื่อนคนเดียวเองเพื่อนตายคนเดียวเองตอนนี้
ไปหลังไปหลัง ไปหลัง
ไอ้มึงจับอะไรใครมาดิเดี๋ยวขึ้นรถน้องใจเย็น
นาโนแตกนาโนแตกอะไรแค่ไหนดิ
ลองขึ้นรถมา
มันโดนจับเยอะมันโดนจับเยอะมันโดนจับเยอะ
รอพวกมึงรอนะ
รอมึงอย่าลงนะมึงอย่าลงอย่าลงอย่าลงให้ตลอเล่นเฮ้ยมึงขึ้นรถดิที่เหลือขึ้นรถดิ
ขับวนรอบวงแดง ใจเย็นๆดิเพื่อนขับวงก่อนขับรอบวงขับรอบวงใจเย็นขึ้นรถขับรอบวงก่อน
จะโบใครจะโบจับมา
เข้าจะออกใครจะใจเย็น
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
กูซ่อมนาโนนะตอนล้ออยู่ฝั่งเรา
ออกออกออกมันโดนจับเยอะออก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 
ให้มันโดนจับให้มันโดนจับเดี๋ยวเราไปเล่นอีกไฟนึง
หมดว่าฮาคิหมดอ่ะมึงจะโดนนะเว้ย
ไอออนไอออนขึ้นไอออนขึ้น
ฮาคิมันหมดอ่ะเราซวยเองนะเว้ย
ขึ้นชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
รอขึ้นรถกูมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา KOD ออกดิขึ้นมาดิ เฮ้ยขึ้นมา ออกดิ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 
เขากังหันมันปั๊มกูอยู่
ไปต่อผมบอก
พี่ไอ้แปดใครตามมาอา34 ทีอ่ะ
กูตามอยู่เนี่ย
มึงตายหาเนี่ย
เล่นได้นะมันตามกูเยอะมาก
พี่ได้กลับมาที่เดิมแล้ว
กูมาช่วยหน่อย
จีพีวาย
เหี้ยมันตายตรงไหนวะเนี่ย
มาเต็มเลยตรงจี
เฮ้ยพี่ดีวายโดนตรงนี้
มันลงเยอะนะจีกูมันลงเยอะ
ได้เล่นได้เล่นได้
โอ้โหเว้ย
มาตีดีวายแดงอ่ะมึงตีไปเลยมึงตีไปเลย
เพื่อนตายชุบดิไอ้เหี้ยมันตกเขาตาย
มาดิตีเลยตีเลยมันในวงแดงมันตีมามันในฮาคิ
ไฟผมเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยสองโซ่
มากูชนกูชนกูชนเฮ้ยมาชนมาชน
ขึ้นบ้านเนินเขาบ้านเนินเขา เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เขาฝั่งไหนไอ้เหี้ยเปอร์เขาบ้าน
หลังวงแดงฝั่งหลังวงแดงฝั่งหลังเนี่ย
เฮ้ยมึงมาช่วยเพื่อนหน่อยดิเพื่อนโดนอยู่เนี่ยตรงจีกูอะจีล่าสุดอะ
กูกำลังไปเดี๋ยวกูไปโชว์ลีออนโชว์เอ้ยเอาศพเพื่อนขึ้นมาศพเพื่อนมาศพ พี่ลงไปเล่นหน่อย
เปิดวงฟ้าด้วย
ลงไปอีกไอเดียวลงมาตอนนี้น้องลงข้างล่าง
ยิงเราพัง
บ้านเดินมา นี่กุ๊กมึงแยกกันเปล่า มึงยิงเลยประมูลมาดิมึงยิงประมูลมาดิมึงยิงประมูลมาดิระวัง MP อย่าไปจอดจอบนะนี่ระวัง MP
เล่นเล่นเล่น
มีรถออกวงดิรถเราติดเราวงหมดเลย
เดี๋ยวกูจะโชว์ไปแล้วนะอ้อน
คนมาตายคนลีออนลีออน
ตัวมาถอยศพถอยศพขึ้นมาขึ้นมา
ลีออนเป็นศพมาไปลีออน
สวยสวยเลียนขึ้นมาแล้วศพขึ้นเนินมาศพขึ้นเนินมาได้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 เอาศพมา
เยอะเยอะ
ได้เยอะใช่ไหม
ได้ได้ได้ศพ
เอาไงอ่ะพี่เจ
เล่นดีระวอ29
เฮ้ยด้านล่างมาเล่นหน่อยด้านล่าง
ไอรอนถือไว้ไอรอนถือไว้
เดี๋ยวกูเล่นเองกูเล่นเองยิงมาดิกูเล่นเอง
กระสุนหมดไหวเหี้ย กระสุนหมดกระสุนหมด
ฟีให้พี่ดิวใจเย็น
จีคนนี้กดจีคนนี้
เอไปโจ๊กหน่อยตรงเนี้ยที่ไฟอยู่น่ะ
ไอ้ไหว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 
ขึ้นมาเลยข้างบนขึ้นมาเลยข้างบนขึ้นไปขึ้นเนิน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 ขึ้นไป
ได้ศพได้ศพเอาออกมาจากวงอ่ะ
แล้วอีพีหายแล้วเห็นปะอีพีหายแล้ว
เฮ้ยเอาศพขึ้นเนินมาขึ้นเนินมาไอ้รอนถือศพไปเนาะ
ซ่อมรถในวงฟ้าซ่อมรถซ่อมรถตัวเองในวงฟ้า
จะวงแดงได้เปล่าวันนั้นตำรวจเอาฟรีนะ
ต้องออกวงแดงนะต้องออกวงแดงนะ
ในวงฟ้ารีบออกออกวงฟ้าแล้วออก
ไอ้หลวงแดงใครไม่มีรถวงแดงใครไม่มีรถ
เจซีเจซีทาง
เจอ
มึงประเมินแล้วในวงอ่ะได้ศพเยอะ
ไอ้เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราโดนจับนะ
ไปทางเลเวลนะเจกำลังเหินไปทางเลเวลนะมึงไป
ไม่ตามได้ป่ะรีวายรีวายเรามาช่วยเพื่อนก่อนได้ป่ะ
ช่วยไปเยอะ
เล็กเล็กของโคโรดอันนึงด้วยพี่เล็ก
มันยังไม่ล่วงรถไม่ใช่หรอ
เลข
นาโนแต่งหมดแล้ว
กระเป๋า202 202
เลข
ยังไม่ล่วงรถเลยรีวาย
202พี่202
ไม่มีรถวิ่งถือศพมันอยู่ไม่มีรถตอนเนี้ย
ฮอตามกูเข้าเมืองนะไม่ห่อในวงอ่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยอย่าไปไล่มันปล่อยเลย
ชี้ไม่ห่อชี้ห่อ
เลยไม่อะไรใครมีห่อป้าป้าป้ามาห่อเลยป้า
ไม่ มีไปพร้อมกันหรอพี่ดิว
เฮ้ยไอ้ยอน
นัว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 
เฮ้ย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 มึงพูดทีละคนดิเฮ้ย
อยู่ในวงใครได้กูออกที
ฮัลโหลมึงได้มากี่ศพอ่ะ
มึงห่อออกดิห่อออกดิห่อออกห่อออก ห่อออกให้หมดเดี๋ยวตัวหลุดกูเอาเองห่อออกเลย
ออกเลยออกเลยเดี๋ยวเล่นให้
น้องลงไปห่อดิ
รถอยู่ด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวไปเอาด้านล่างเนี่ย
รถอยู่ข้างล่างพี่เดียว
เฮ้ยฮัลโหลไอ้ใครอยู่ที่พาวสตาร์ทาวมา
มึงห่อออกนะเฮ้ยมึงกระจายเคสไม่นั่งสองนะมึงกระจายเคสอุ้มทีละคนอย่านัวไอ้เหี้ยวอเต็ม
ได้มานิดเดียวไม่ใช่เหรออเล็ก
เออไม่เป็นไรเอาต่อได้มันโดนอยู่ฟังดิมันโดนจับเยอะเดี๋ยวมึงไปรอเอามาหน้าคุก
ไม่รู้ว่าโดนจับหรือมันจะกลับโรงพยาบาลนะแต่สามมัน
จับโดนจับโดนจับถ้าอยู่ในเคอร์ฟิวโดนจับหมด
มึงรอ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 
มึงไปดักร้านเสื้อผ้าไปดักร้านเสื้อผ้าเลยมึงส่งมันกลับคุกเรื่อยๆไม่ต้องให้มันออกมาเล่นไปดักร้านเสื้อผ้าเลย
ต้อง รีบเรียกไฟอีกรอบนึงด้วยเพราะว่าหลายเรียกเขาเล่นกันแล้วนะ
มึงรอชนหน้าคุกอีกรอบนะมึงรอชนหน้าคุกอีกรอบนะ
พวกที่ออกมาเดี๋ยวตีมันต่อเลย
ไปแหกให้แป๊บนึง
มันก็ไม่มีของมาโดนนาโนเบิร์นหมดแล้ว
จริงๆดักเอ้ยดักเลเวลดักอะไรนะ
ใช่เราดักตอนมันออกจากคุกเนี่ยดักได้
เยอะอยู่หน้าโรงหนังนะอย่ามานะ
แป้น
อีกคุกอีกสองคน
ยื้ออยู่เยอะมาก
มีใครมาเขาเหล็กหน่อยมาเขาเหล็กได้ป่ะน้อง
เดี๋ยวเรารอตันมาเลยรู้เรื่อง
มีอะไรนะมีอะไรนะมีอะไร
คนพี่โดนพี่ห่อมามัน
ได้เอาให้เดี๋ยวให้
นะ
เอ้ย
พี่แบกกว่าจีมีจีปะ
มึงลงกรุ๊ปใหญ่ดิกรุ๊ปใหญ่
เอ้ยมา
กรุ๊ปใหญ่หน้าคุกดิ
กรุ๊ปใหญ่เซ็ตมือว่างมาหน้าคุกดิ
กรุ๊ปใหญ่หน้าคุกดิมาดิมาดิ
มานี่เร็ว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 กินอะไรออกเร็วเร็วเร็วโดน
ฮัลโหลพี่ผมขอเซ็ตนาโนเบลวนได้ป่ะ
มาพี่อยู่โล่งมาเซ็ตเลยมึงฟังกูนะใครไม่มีนาโนใครไม่มีกล่องนาโนมึงมาเซ็ตเบลบนก่อนตอนเนี้ย
เราไปแหกให้แป๊บนึง
ได้พี่ขอเซ็ตเบลบนก่อนนะอุ้มอยู่
กำลังไปพี่ผมกำลัง
ไปไงนะแปะนะแปะ
ตอนเนี้ยมันไม่มีนาโนเยอะเพราะว่ามันเข้าเลเวลบนแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูไปดูให้
โหแล้วศพที่อุ้มอ่ะพี่ยกจะเอาไง
ก็กี่ศพอ่ะ
มีกี่ห่อ
เอามีแล้วลงมาเรียกไฟเลย
มีกี่ห่อเยอะป่ะ
มันไฟกันไป
มันไฟกันแล้วนะพี่เบรกกันแต่ไม่ก็ไฟกันแล้วนะ
กดวอลดิ
ที่พาสองตัวที่พาสองตัว
เอาไหนอ่ะ
เอาสองตัว
พาเลย
อันนี้กดไปก่อน
อยู่ออนพี่อยู่น้อง
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยนาโนนาโนแตกนาโนแตกนาโนแตก
กดไว้กดไว้ออน
ตีมา
พี่ตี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 เอาดิไม่ต้องไฟหรอกเอาเลย
กดเลยแทรกกันเลยแทรกเลยมามึงอย่าเราอีโวไอ้เรามึง
พี่ตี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 
เราอีพีเล่นให้ชินดิ
ต้องมุด
คะแนน
ประมูลอะไร
เอ้ยออกที่เหลือออกดิอย่าจอดเยอะดิมึงได้ยังได้ยังได้ยัง
ประมูลคัดอ้วนให้กู
กับผมมีเวลาหก
โอเครองั้นรองั้นรองั้นรอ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 
โใครอยู่เบลบนมั่งยิงนาโนกูให้หน่อยกูจะไอ้นี่ถ้าสมมติว่ามันมีเวลาคุกก็มึงไปดักจุดเหินเข้าได้ไหมดักจุดเหินหน่อย
ไอเดี๋ยวมึงดักพาวด้วยดักพาวด้วยดักพาวนี้ด้วย
50 วิ
แล้วก็ไปดักเลเวลด้วย
เขาตีเลยเขาตีนาโนใหม่เลย
ตีแล้วตี
ดักเลเบลไอ้สเกลเบลล่างคนนึงดิ
ขึ้นให้หน่อยดิขึ้นรถให้หน่อยกันนะขึ้นรถให้หน่อย
ขอสเกลเบลล่างคนนึงแบบดูเดียวอ่ะ
รถพี่ดิวลองรถ ไอ้ประมูลอ้วนอย่างกาเลย
มันโหดบนเขานะคือยางแตกจับไม่ได้นะไอ้คันนั้นไหน
เอามาไว้ก่อนประมูลมันอ่ะเอาให้หมดอ่ะเอาไว้ก่อน
ประมูลไอ้ใครได้ครับพี่ตัดจี้หน่อยดิ เยอะปะ
มาไอชิ
เจห่อกี่คนนะเจ
ออกกันซ่อมหน่อย
กดดิกดดิกดรอดิ
โฮปอยู่ไหนโฮปพี่มาละ
มึงต้องเอาห่อที่กูต้องมาเล่นไฟริวไอ้ดิว
มันไม่ได้กดกัน
มาดิเอามาดิเอามาดิ
อยู่ไหน
อยู่เลเวลเบลบน
อยู่บนเข้ามาเมืองได้ปะ
เข้ามาในเมืองได้ปะ
กูถืออยู่ห่อหนึ่งแล้วนะตอนนี้
ต้องหาคนขึ้นมาอีกคนนึงมาเอาห่อที่กู
กูกำลังไป
กูอยู่กำลังมา
เข้าเมืองเข้าเมืองมาเข้าเมืองมาเข้าเมืองมา
เข้าเมือง
มารับตรงข้อหมูได้ไหม
ไม่ได้
ไอ้เจมันไม่ถึงห้า
เฮ้ย
เพื่อนบอกว่า
โอ้รถล้ม เอ้าโอ้
ไม่ใช่ไรคือเมสซี่
เฮ้ยไอ้รถไอ้หมู
เฮ้ยโหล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 รถกูลบโหลพาไปพาวหน่อยหน้าคุกอะ
ไปได้ไปส่งได้ไหมเขาจะเข้าไปถ้าเขาเป็นคนขับ
พี่เข้าใจ
ตรงไหนเจนัด
งั้นมึงก็ไปห่อลากมึงไปห่อลากเข้าหามึงเลย
เฮ้ยพาไปพาวหน่อยพาพี่พาวหน่อยดิ
พี่ต้องเซ็ตกรุ๊ปใหญ่ให้
ไปครับเดี๋ยวผมไปส่งก็ได้ครับผมว่า
ไม่มีกรุ๊ปใหญ่เลย
เดียวกัน
เราไล่เขาแลบนะ
ไอ้เหี้ย
กรุ๊ปใหญ่หน้าคุกได้ไหม
กูเรียกไปนานแล้วจน
ที่พี่โตบอกพี่เลี้ยงบอกมึง
กูยังไม่มีใครมา
รถมันพาไปแล้วพี่ตีรอดเหรอ
มันอยู่ในคุก2 3 4 คน
นั่นแหละนั่นแหละ พี่ถึงบอกว่าให้มากรุ๊ปใหญ่หน้าคุกได้ไหม
มารับหน่อยพาไป
มากรุ๊ปใหญ่หน้าคุกหน่อย
กูพูดหลายรอบไปเนี่ยว่าให้ไปหน้าคุกไอ้เหี้ยทำอะไรกันน้อง
มารับเพื่อน
น้องทำอะไรกันกูบอกให้ดักพาวเนี่ยมึงไปไหนกันหมดเดี๋ยวเอ้ย
สามท่อแล้วเนาะสามท่อแล้วสามท่อแล้วเนาะ
แม่งไม่ได้ยินเสียงเลยวะอ่ะ
สามท่อแล้วสามท่อแล้วอยู่ไหน
มึงกรุ๊ปอ่ะกรุ๊ปหน้าคุกกรุ๊ปใหญ่กรุ๊ปใหญ่คือเราหน้าคุกใช่ป่ะแล้วก็ดักพาวดักอันอีกตัว
พี่มารับ
เลยมากรุ๊ปหน้าคุกมา
ไล่สองทางแล้วแตกอย่างตัวนะ
ไอ้งั้นไอ้ไรแค่ดักพาวดิดักพาวเลย
เอาพี่เคพี่ฟอสดิพี่ฟอสอยู่ไหนพี่ฟอส
แลบต่อแลบนอนอยู่คาโนนอนคาโน
แลบไหนพี่
อยู่ในคุกสองคนนะตอนนี้
น้องกูอยู่คาโนแล้ว
เออ ไม่หน้าคุกอะพี่โจ๊กไป
โดดมาหน้าคุกได้ป่ะพี่ฟอสมีกรุ๊ปเราอยู่